สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอโคกเจริญนะครับ อยู่กับพี่วันนะครับ ตอนนี้อยู่ใน คอกไก่นะ จะเลี้ยงไก่ เป็นไก่ชนนะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมสวนของพี่วันนะ จะพาไปดูสวนฝรั่งนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากทานฝรั่งกิมจูเนี่ยมีให้ทั้งปี ยังไงมาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนนะ ก็จะมีพี่วันแล้วก็พี่หนูทองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสวนไปกับพี่หนูทองพอดีพี่วันจะติดธุระนะครับ อ่ะเจ้าของสวนนะครับ พี่วันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่วันแนะนำตัวหน่อยสิ
ครับผมไพวันเมธีอยู่ที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ
อ่า
ก็ทำสวนฝรั่งเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ชนมันก็
อ่า มีเยอะเลย
เดี๋ยวนะ
ไก่เยอะมากครับเพื่อน นะหลายตัว
เลี้ยงไก่ชนมันก็
ยังไงพี่
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
มัน แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบเลี้ยงไก่ชนเนี่ย
แต่นี่พี่วันทำมานานยัง
ผม เลี้ยงมานานแล้วครับ
เลี้ยงมานานแล้ว
เลี้ยงมานานแล้วเลี้ยงมา โอ้ เป็นสิบสิบปีแล้ว
เป็นอาชีพเลยนะพี่วันทำ
ก็เป็นอาชีพ
มีใครมาซื้อไปบ้างไหมพี่
ก็มีพรรคพวกส่งกรุงเทพครับ
อ๋อส่งกรุงเทพ
ส่งไปกรุงเทพ
อ๋อ
แถวอ้อมน้อยแถว นครปฐม
เดี๋ยวพี่วันจะติดธุระนะเพราะว่าทั้งเลี้ยงวัวทั้งดูแลสวนพี่วันนี่ก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังของ ฟาร์มเกษตรที่นี่นะครับ ก็จะทำกันอยู่2คนนะ เก่งมากนะ ให้ชมไก่โหอันนี้ไก่ไข่ใช่ไหมพี่วัน
ไก่ไข่ครับ
มีไก่ไข่ด้วย
พอได้กินไข่
ไอออกเยอะไหมพี่วันหนึ่งอ่ะ
วันหนึ่งมีอยู่ตอนนี้มี15ตัวก็ได้อยู่ประมาณ10ใบ
อ๋อวันละ10 ฟองให้กินอาหารอะไรครับพี่
อาหารไก่ไข่ 75% นั่นแหละเขานี่แหละ
อ่ะโอเค
เพิ่งเอามาเลี้ยง
ซึ่งเอามาเลี้ยงนะครับเพื่อนๆถ้าใครอยากกินไข่สดๆจากฟาร์มก็ติดต่อพี่วันมาแล้วกันนะ จะพาดูนิดนึงพี่วันเนี่ยแกจะงานเยอะนิดนึงนะครับ
ไปสวนฝรั่งไป
โอเคเดี๋ยวเราไปที่สวนฝรั่งกันนะครับ ฝรั่งเยอะมากเพื่อนๆ ตอนนี้ห่อพร้อมส่งน่าจะเยอะมากเลยนะ ลูกที่พร้อมจะ ออกไปวางจำหน่าย อ่ะ เจ้าของสวนนะครับ วันนี้กำลังเข้ามาทำงาน อยู่ในสวนพอดีเลย ชื่อ พี่หนูทองใช่ไหมครับ
จ้า
พี่หนูทองสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
พี่หนูทองวันนี้เข้ามาทำอะไรเนี่ย มาเก็บฝรั่งขายเหรอ
มาเก็บฝรั่ง จะออกขายที่ตลาดตอนเย็นค่ะ
อ๋อ คือพี่หนูทองนี่ขายในตลาดโคกเจริญเราประจำอยู่แล้วหรือเปล่า
ขายประจำจ้ะ
ตั้งแผงหรือว่าอะไร
ก็แค่ใส่ มอไซค์ไป ไม่ได้ตั้งแผง
อ๋อ
เพราะว่ายังไม่พร้อมมีแผง
อ๋อ แล้วไอ้นี่
ก็เลยใส่เข่งใส่อะไรท้ายมอไซค์ไปจอด
แล้วก็ออก อ๋อ
ขายเลย
ผมเคยซื้อพี่ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะไม่เคยเจอกันนะ
<laughs>
พี่หนูทองแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูทองเมธีจ้ะ เป็นชาวบ้านโคกเจริญของเรานี่แหละค่ะ
อยู่โคกเจริญเลยนะ
อยู่โคกเจริญอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี
แล้วที่สวนนี่มีชื่อยังพี่
ยังเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อสวน
ยังไม่มีชื่อ หลังจากสัมภาษณ์กันเสร็จเดี๋ยวจะไปตั้งชื่อสวน แล้วก็เดี๋ยวจะมี Facebook ของพี่หนูทองด้วยเนาะ
มีจ้ะมี
ต่อพี่หนูทองได้โดยตรงหรือจะผ่าน StandAlone ก็ได้นะครับ วันนี้จะเก็บเยอะไหมพี่หนูทอง
จะเอาสัก30 โลจ้ะ
30 โล ลูกหนึ่งนี่กี่กิโลพี่หนูทองไหนลองขอดูหน่อยได้ไหมเนี่ยลูกเนี้ย สุ่มๆมาเนี่ย กี่ลูกโลพี่
ประมาณ4
4 ลูกจะได้1 กิโล
ถ้าแบบนี้ประมาณ4
นี่ขนาดเราห่อแล้วมันก็ยังมีอะไรเข้ามา
ยังมีเพราะว่าเราไม่ฉีดยาพวกยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ย คือเราเกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์เนี่ยตัวจริงนะเพื่อนๆดู หญ้านะครับ คือ
หญ้าก็เอาไว้ให้วัว
พี่วันเนี่ยจะเข้ามาตัดหญ้าให้วัวนะครับ แล้วก็ดูแลสวนไปด้วย แล้วแปลงเกษตรที่นี่เมื่อกี้ ผมดูแล้วนะ ก็คือเขาจะหมักขี้วัวไว้ใช้เองเพื่อนๆ
หมักปุ๋ยหมักอะไรทำน้ำหมัก
โอ้ ต่อไปผมอาจจะมาขอปุ๋ยที่นี่ไปใช้เหมือนกันนะ
<laughs> หมดลูกเราก็ตัดให้มันแตกใหม่
อ๋อ
มันก็จะมีดอก แล้วเราก็จะได้ห่ออีกรอบนึง
อืม
แต่ถ้าช่วงหลังหมดฝนแล้วนี่มันจะหวานมาก
อืม
แต่ยังฝนเยอะๆอยู่มันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร
แต่ก็ใช้ได้ ก็ยังมีรสชาติมีเปรี้ยวมีหวานอยู่
อืม
แต่ถ้า หมดฝนเนี่ย หวานมาก ลูกค้าบอกเลย
อืม อืมนี่ผมก็อยู่โคกเจริญมา3 ปีกว่าแล้วนะที่ไม่ใช้ชีวิตยังไม่รู้จัก
เหรอ อันนี้ก็เพิ่งมาอยู่
กับพี่เขาเลยนะ
เมื่อก่อนนี้ก็ อยู่
อยู่ที่ไหนพี่
ก็อยู่นี่แหละ เรียนก็เรียนที่นี่
อ๋อเรียนโคกเจริญเนี่ยเป็นคนโคกเจริญเนี่ยนะ
คนโคกเจริญโดยตรง
อ๋อเป็นคนที่นี่โดยตรงเลย
แต่ไปทำงานที่กรุงเทพหลายปี
อืม
20เกือบ30มั้ง
30 ปีทำงานอะไรอยู่กรุงเทพ
โรงงานทอผ้า
อ๋อนี่เป็นสาวโรงงานทอผ้าเหรอเนี่ย
สาวโรงงานทอผ้าจ้ะ
แล้วก็เก็บเงินมาทำสวน
เก็บเงินมาทำสวน
อันที่ดินนี่เป็นที่มรดกหรือว่าซื้อเอง
ที่ดินมรดกตกทอด
อ๋อกี่ไร่พี่ตรงนี้
โอ้คำนวณไม่ถูกเลย
คำนวณไม่ถูกเลยเหรอในไม่ได้เคยดูใบไอ้รังวัดที่ดิน <laughs> ใบนี่อะ
รังวัดที่ดินก็ มันก็10 กว่าไร่อ่ะ
10 กว่าไร่แล้วที่ใช้ปลูกฝรั่งอยู่เนี่ยกี่ไร่พี่
อันนี้ไม่วัดเลยนับต้นเอาเลย
ปลูกกี่ต้นพี่ตอนเนี้ย
270
270เกือบ300คุณพี่วันบอก 300
ว่าจะโละออกอยู่มันทำไม่ไหว มัน ทำเยอะเกินเราก็ดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่แบบ เนี่ยเวลามาห่อนี่คือมาห่อกันตอนไหนพี่
ลูกเท่าเหรียญ5เหรียญ10นี่ก็เริ่มห่อแล้ว
อันนี้คือไม่เอาเลยเหรอ
อย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่คือต้องทิ้งเลย
ทิ้งเลยเพราะหนอนจะลงแล้ว
อ๋อ
มีตัวหนอนมัน
แมลงวันทองอะนะ
แมลงวัน มันเหมือนตัวผึ้งน้อยอ่ะแต่ตัวเหลืองๆมันจะมา
อืม อืม
เกาะ เราก็ลองห่อดูจะเน่าทันทีเลย
เน่าเลยเพราะว่ามันเข้าไปข้างใน
จ้ะ
โอ้ เอาเพื่อนๆเดี๋ยวใครที่สนใจฝรั่งนะออร์แกนิก 100%นะส่งทั่วประเทศนะถ้าสั่งผ่าน
100%
StandAlone เดี๋ยว ship ให้ทั่วประเทศส่วน ทางพี่วันกับพี่หนูทองเนี่ยเขาก็จะดูแลสวนเนาะไม่ค่อยมีเวลาออกไปขายเนาะพี่หนูทองเนาะ
ใช่
อยู่ในสวนนี่มันก็เต็มเวลาแล้วนะเกษตรกรอ่ะวันวันหนึ่งนะพี่เนาะ
ใช่ เนี่ยก็ต้องรีบเก็บเดี๋ยวบ่าย เอาขึ้นไปแล้วก็ไปล้างไปแพ็ค ทำเป็นถุงละโลละโลใส่
อืม อืม พี่หนูทองขายในพื้นที่เรากิโลละกี่บาทพี่
เข่ง ขายโล20เอง
โลละ20 บาทโหถูกมาก มากอย่างแรงเลยนะ
มากอย่างแรงเลย
เพื่อนๆก็ ฝากอุดหนุนเกษตรกรที่เขารักอาชีพและได้ทำอาชีพนี้ด้วยนะ
เอาคือพออยู่ได้เขาอยู่ได้เขากินได้เราก็ขายได้
อื 20 บาทผมว่าเหมาะกับบ้านเรานะ
ใช่
ถ้าบ้านเราแพงกว่านี้ลำบาก
ใช่
ผมก็ไม่ซื้อนะ30 บาทอะบางทีอะผมก็ซื้อถุงละ20 <laughs> เพราะผมก็คนจน เป็นราคาคนจน เยอะมากจริงๆ เยอะเยอะแบบผมว่าน่าจะหลายหลายหลายหมื่นบาทนะถ้าขายหมดนี่
เยอะ
น่าจะเก็บไม่ทันด้วย
เก็บไม่ทัน
ดูแล้วอะ นะครับ เพื่อนๆติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ตอนเนี้ยรับเลยรับออเดอร์เลยรับออเดอร์เลยนะครับ
เน่าก็ให้วัว
รับออเดอร์เลย พี่น้องเราเองเนี่ยเกษตรกรทำงานเอง ลงทุนเองทุกอย่างนะฮะไม่ได้พึ่งใครเลย นะ ก็ราคาขายก็StandAlone ก็อาจจะเอาไปบวกอีกนิดหน่อยนะ ราคาขายอะ่ะ เพื่อนๆ อันนี้คือราคาหน้าสวนนะStandAlone ก็ ถือว่าเป็นผู้ที่เอาสินค้าไป จัดส่งให้อะนะครับ แล้วก็แบ่งกันละกัน คนซื้อก็คิดว่าคงไม่แพงหรอก ซื้อจากที่เนี่ย นะครับ พร้อมเลยนะ จะเอากี่กิโลบอกมา
ถ้าในเขตโคกเจริญแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน ตลาดนัดโรงพักเก่าอะ
ตลาดนัดโรงพักเก่าไปเจอนะครับ ผมก็ไปเดินอยู่นะ แต่ไม่ค่อยได้เจอ จะมีอีกสวนหนึ่งนะที่ผมเจอแล้ว เดี๋ยวจะไปพูดคุยด้วยเหมือนกันนะครับ คนที่ทำฝรั่งกิมจูเนี่ย30 กิโลนี่ก็คือใส่ถังนี้ให้เต็มสามถังเลยพี่
เนี่ย10 โล
อ๋อ เต็มนี่ได้10 โล
เนี่ย10 โล10 โล
10 โล
สองอันนี้ก็
5โล 5 โลสองอันได้10 โล
10 โล เก็บ
เนี่ย
วันละหาบสองหาบกับหาบเล็ก
เนี่ยนะครับเพื่อนๆ
ก็ได้
พื้นที่ตรงนี้บอกได้เลยว่ามันดูสะอาดนะสะอาดหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมีหญ้านะครับ ไม่มีสารเคมี เพราะฉะนั้น จริง ๆ จะเด็ดแล้วกินเลยก็ได้นะที่เนี่ย เด็ดแล้วกินเลยได้เลย เดี๋ยว
ลูกค้าที่เขาซื้อไปอ่ะเขารู้เลยเขาแค่ถามว่า ล้างหรือยัง เราก็บอกล้างแล้วเขาก็
กินเลย
กินเลย
เยอะมากเพื่อนๆเยอะมากเยอะมากสะอาดมาก นะครับ ลูกอาจจะมีตำหนินิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆขอให้ได้กินของที่มัน ปลอดสารพิษเนี่ย มันก็เป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้อะไร มันอาจจะมีพวก เพลี้ยพวกอะไรบ้างนะครับ การเกษตรที่ทำไม่ง่ายนะเพื่อนๆที่จะเห็นกว่าจะได้อย่างนี้นะผมเองก็ตั้งใจจะปลูกสวนฝรั่ง อยู่ประมาณสักหนึ่งงานอย่างเงี้ยนะโอ้โหมาเห็นพี่เขาแล้วแบบ ได้ครูบาอาจารย์อีกแล้วนะครับ StandAlone คือ StandAlone ก็ชอบกินมากนะฝรั่ง กิมจูเนี่ย ชอบมาก มาเจอสวนนี้นะครับ โอ้โห สุดๆไปเลย เยอะมากเพื่อนๆมองไปตรงไหนก็มีแต่ถุงห่อฝรั่ง เนี่ยผมเดินแค่ช่องเดียวนะเนี่ย ดูสิครับ ดกจนต้นนี่ แทบจะล้มเลยอ่ะ โกงเลย เดี๋ยวไปคุยกับพี่ หนูทองต่ออีกนิดหนึ่งนะ พี่หนูทอง เนี่ยทำมานานหรือยังครับเนี่ย
นี่ปีที่3
อ๋อปีนี้เข้าปีที่3นี่แค่3 ปีเองเหรอ
จ้า
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น มีปลูกชะอมแซมไว้ด้วยนะ
ชะอมก็ไม่มีเวลาตัดไปขายเลย
ไม่มีเวลาตัดไปขายชะอมก็ยอดใหญ่มากเลยสวยๆนั้นเลย นะใครอยากได้ชะอมก็ ติดต่อเข้ามานะ
ชะอมไร้หนามก็มี
ชะอมไร้หนามก็มีอ่ะ
แต่อยู่ฝั่งนู้นชะอมไร้หนาม
ใครอยากได้ให้ติดต่อเข้ามาเนาะพี่หนูทองเนาะ
จ้า
ติดต่อผ่าน Facebook พี่หนูทองก็ได้หรือผ่าน StandAlone ก็ได้นะครับ มาคัดอีกทีลูกไหนบางลูกมันก็เน่าเนาะพี่
บางลูกก็มีจุดมันเป็นแผล
มีอะไร ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยลูกสวยๆนะ จริงๆเอาไปล้างแล้วก็สบายเลยครับ ฝรั่ง
ล้างแล้วก็เฉาะเลย
ใช่ใช่ใช่เพื่อนๆตอนนี้ก็ มีเวลาน้อยนะมาเจอกับพี่หนูทองวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนูทองมากนะครับขอบคุณมากที่ให้มาเยี่ยมชมสวนแล้วก็
จ้า
เพื่อนๆครับ ฝากด้วยนะใครที่ต้องการฝรั่งนะตอนนี้มีเยอะมากนะสำหรับสวนของพี่หนูทอง แกบอกว่าแกจะ ตัดออกทิ้งด้วยซ้ำนะเมื่อกี้พอดีเครื่องมีปัญหาก็เลยคุยกับ หลังไมค์ตรงนี้บอกว่าพี่ไม่ต้องตัดหรอก <laughs>
ฝากสวนหน่อยนะคะวันนี้ สวนฝรั่งของหนูทองค่ะ
สวนฝรั่งหนูทองนะยังไม่ได้ตั้งชื่อนะเนี่ยกำลังคิดอยู่
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
กำลังคิดอยู่
ก็รู้ๆอยู่ว่าสวนของยายหนูทองยายผิงที่อยู่โคกเจริญ
ครับผม
ฝรั่งเยอะมากเลยไม่รู้จะเอาไปขายตรงไหนดีทั้งเก็บให้วัว
ให้วัวด้วยอะไรด้วยคือ
เก็บให้วัวไปด้วย
ลูกที่มันเน่ามันเสียเพื่อนๆเดี๋ยวดู
ที่มัน แก่จัด
มันมีนะลูกที่มันเน่าอย่างเงี้ย
แก่จัดแล้วมันก็เน่า
มันเน่าคาถุงเลยนะน่าเสียดายมากบางทีน้ำมันก็เข้าเนาะพี่หนูทองเนาะ
ใช่
ช่วงนี้หน้าฝนก็จะเก็บพวกลูกเน่าๆลูกที่ไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับเอาไปให้วัวเดี๋ยวจะพาไปดูนะเพราะว่าพี่วันเนี่ยเขาก็เลี้ยงวัวแล้วก็ขี้วัว ก็มีนะครับแกม
ขี้วัวเราก็ได้เอามาทำปุ๋ยอีกทีนึง
นะเอาขี้วัวมาทำปุ๋ยอีกทีนึงคือคอนเซปต์เนี้ย StandAlone อ่ะ มีสโลแกนนะครับก็คือ zero waste เพื่อนๆก็คือไม่มีของเสียแล้วครับในโลกนี้คือเราสามารถที่จะ ทำเกษตรเนี่ยกับ การปศุสัตว์เนี่ยเอามาร่วมกันได้นะ เอาขี้มันมาใส่เป็นปุ๋ยนะเอามาหมักทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้แล้วก็เอาต้นไม้นะไปเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับทั้งไก่ทั้งวัวนะครับ
ทั้งไก่ทั้งวัวได้กิน
ที่สวนเนี้ย ได้กิน เนี่ยเพื่อนๆ
อันเน่าก็ตัดทิ้งไปเสียนิดหน่อยเราก็ให้วัวได้
สองคนนี่ทำงานไม่ทันเนาะพี่หนูทองเนาะ
ทำไม่ทันจ้ะ
ทำไม่ทันเลยตอนนี้ก็พี่หนูทองยังไม่ได้จ้างใครก็เพราะว่าเนื่องจากไม่มีรายได้จากการขายสินค้าเนี่ยที่จะพอกับ
พอกับค่าจ้างเขาค่าแรงเขา
ค่าแรงเนาะ ค่าแรง เพื่อนๆยังไงฝากอุดหนุนด้วยพี่เขาก็จะได้สร้างงานให้กับอำเภอเรานะในหมู่บ้านเรานะครับใครที่ ไม่มีงานพี่หนูทองอยากจะมารับจ้างห่อฝรั่ง เนาะ มาดูแลสวนช่วยพี่หนูทองเนี่ยก็จ้างเป็นรายวันอยู่นะ ในอนาคตเนาะพี่หนูทองเนาะ
ในอนาคตนะปีหน้าต้องได้จ้างแน่
ยังไงก็ติดต่อพี่หนูทองมาได้เลยหรือจะติดต่อผ่าน StandAlone มาก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่มีงานแล้วก็มีใจรักในการเกษตรเนาะ ขอคุณสมบัติอย่างเดียวก็คือมีความซื่อสัตย์เนาะพี่หนูทอง
มีความซื่อสัตย์ไม่ลักเล็กขโมยน้อยอ่ะก็โอเคแล้ว
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมเราก็เจอไปเยอะนะครับ
เจอไปเยอะ
สวนลุงวันเนี่ยก็เจอกับ เนี่ยแหละฮะจ้างงานแล้วก็ไปขโมย ทรัพย์สินของอาจารย์นะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะพาไปฟังนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมี รวบรวมคลิปเรื่องพวกนี้นะเรื่อง การหลอกลวงในการทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยพวก นายหน้าพวกพ่อค้าคนกลางที่มาหลอกให้ทำ เกษตรแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรเนาะ อย่างหนูทองนี่ก็เจอเรื่องอะไรนะเรื่องการเลี้ยงหนูนามาก่อน
เลี้ยงหนูหนูพุก
โอ้เลี้ยงหนูมาก่อนนะ
หนูพุกอุดรหนูพุกใหญ่อุดร
อุดร นะฮะ เดี๋ยวมาฟังกันคลิปหน้าเพื่อนๆยังไงฝากอุดหนุนกันด้วย
ยังไงก็ ฝากอุดหนุนฝรั่งยายหนูทองด้วยจ้ะ
ครับผมแล้วก็วันนี้ชาวโคกเจริญนะอัปเดตเลย
วันนี้เจอกันจ้ะ
เจอกันเลยตอนเย็นแล้วถ้าใครอยากจะออเดอร์ก็สั่งผ่าน Facebook พี่หนูทองได้หรือสั่งผ่าน StandAlone ได้นะก็จะมีออเดอร์ให้ทุกวันใครที่จะเอาไปทำบุญหรือ จะมีงานเลี้ยงงานอะไรเนาะ
ไปทำโรงทานโรงอะไรเขาก็มาเหมาไป
งาน มีคนมาเหมาอยู่นะ
มี
มีแต่ส่วนน้อย
อาทิตย์ที่แล้วก็30 โล
30 โล นะ ก็ฝากมาอุดหนุนกันด้วยเพื่อนๆราคานี่ก็บอกว่าเป็นราคาที่โอ้โหน่าจะหาไม่ได้แล้วนะในปัจจุบันเนี้ย
ที่เอาไปโรงทานก็ให้เขา
นะฮะ บางทีก็เอาไปทำบุญลงทาน
3โล 50 บาท6 โล 100อ่ะ
เห็นไหมฮะ
เอาไปทำบุญโรงทาน
ทำบุญลงทานบางทีก็ขายไปแค่แบบว่า แค่ได้ค่าถุงกลับมา
จ้ะ
แค่ค่าปุ๋ยค่าน้ำแค่นี้เองไม่ได้กำไรมากมายเลยเพื่อนๆนะครับฝากอุดหนุนเกษตรกรด้วยพี่หนูทองขอบคุณนะวันนี้
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ เพื่อนๆครับ พี่วันแล้วก็ พี่ หนูทองนะครับ เลี้ยงวัวด้วยนะ แต่ก่อนเลี้ยงหนูนานะครับ เลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็เอาขี้งัว มาทำปุ๋ย ที่เอาไปปลูกฝรั่งเมื่อกี้นะครับ ที่เราเข้าไปดูสวนฝรั่ง เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู พี่วันจะเอาขี้งัวโกยขี้งัวมาแล้วก็เอามา ไว้ตรงนี้นะครับ เอามาหมักไว้ครับ หมักทับถมกันไว้ ให้เป็นปุ๋ยหมักนะครับขี้งัวเลย แล้วก็แปลงข้างๆเนี้ยตรงเนี้ยที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี้นะครับพี่วันกำลังจะสูบน้ำใส่ก็คือเป็นแปลงปลูกหญ้าให้งัวนะครับ แกก็จะใช้ขี้งัวเนี่ยเอาไปเป็นปุ๋ยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่วันแล้วก็พี่หนูทองเลยนะแกก็บอกมาเอาได้เลยนะปุ๋ย ซึ่ง StandAlone ชอบมาก ตรงบ่อเนี่ย เป็นปุ๋ยที่หมักไว้จนเป็นดินแล้วนะครับ ที่พี่วันก็มาคุยให้ดูนะครับก็เป็นขี้งัว อันนี้ มัน เป็นดินแล้วนะครับ ก็จะเอาตรงเนี้ย ไปใส่กับพืชผัก ผลไม้ กล้วย ฝรั่งนะครับ ที่แกทำในสวน นี่คือเกษตรอินทรีย์จริงๆเพื่อนๆมาทางเดียวกับ StandAlone เลยนะครับ เดี๋ยว StandAlone ก็จะมาขอ พวกดินพวกนี้นะครับไปปลูกผักปลูกพืช StandAlone ก็จะปลูกผักกินนะครับ ปลูกในยางรถยนต์นะ เราเปลี่ยนยางเรามีรถ อยู่2คันเปลี่ยนทีก็ได้4เส้นนะ2คันก็8เส้น2ปี นะครับเปลี่ยนที3ปีเปลี่ยนที ได้พันธมิตรแล้วนะครับ ที่ทำเกษตรอินทรีย์ เดี๋ยวเราก็จะมาเอา ปุ๋ยกับพี่วันนะครับในโอกาสต่อไป ส่วนนี้ก็คงได้เข้ามา หาพี่เขาบ่อยๆนะ จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับพี่วันกำลัง จะสูบน้ำใส่กับแปลงหญ้านะครับแต่เครื่องไม่ติดตอนนี้ หาสาเหตุอยู่นะครับ
เนี่ยคือน้ำหมักปลา มันจะมีสูตรตัวนี้คือ ขี้ปลาตามตลาดนัด มีสับปะรด แล้วก็มีน้ำหมัก ของ เกษตร แล้วก็ EM
EM
เนี่ย
อันนี้คือที่พี่เอาไปใช้รถไอ้
รถฝรั่ง
ฝรั่ง
ทำให้ดินนี่ ดินนุ่มดินแบบดูดซึมดีตัวเนี้ย ดินแข็งๆอะตัวนี้ไปราดนะแล้วจะดี
จุลินทรีย์
ตัวนี้จะดี เนี่ยของเราปลูกฝรั่งตัวนี้คือ ปุ๋ยหลักของเราตัวนี้ ทำให้ใบเขียวแล้วก็บวกกับขี้วัว
บวกกับขี้วัวที่เมื่อกี้เราไปดู
แต่ขี้ไก่ไม่แนะนำ ขี้ไก่จะเป็นไส้เดือนฝอยแต่คนอื่นเขาก็ไม่รู้นะ แต่ว่าดินบ้านเรามัน มันรู้สึกว่าจะชอบตัวนี้
ดินดำนะบ้านเรา
ดินดำดินดำดินเหนียว
นี่นะเดี๋ยว StandAlone จะมาขอ กับ พี่วันไปใช้ด้วยนะ
เนี่ยตัวเนี้ย แล้วใช้ไม่เยอะ ใช้แบบ อย่าให้ข้นมากแล้ว ต้นไม้เรามันจะ ร้อน
เจือจาง
ใช้เจือจาง
อัตราส่วนประมาณเท่าไหร่พี่
มันน้ำ20 ลิตรเนี่ยน่าจะประมาณ2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
เนี่ย แต่ว่าเราหมักจนขึ้นราจนได้ที่อ่ะจากขี้ปลานั่น จนได้ขนาดเนี้ย
กี่ปีแล้วเนี่ย
หมัก
ที่หมักไว้
อันนี้หมักมา2 ปีแล้ว
2 ปีโอ้ได้ที่แล้ว
2 ปี
เป็นจุลินทรีย์เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์
เป็นจุลินทรีย์
ขี้ปลาเนื้อปลา
เนื้อปลาจากตลาดนัดเราไปขอเขามาแล้วก็มาหมักไว้
ตอนนี้ไม่มีแล้วมั้งตะกอนอะไรอยู่ข้างล่างนิดหน่อย
ไม่น่าจะมีเพราะเป็นน้ำใสแล้วเปิดดูพอเปิดแล้วไม่มีกลิ่นแบบ
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่กลิ่น
ไม่มีแมงวันไม่มีอะไรมาตอมเลย
ก็ ไม่มีแล้วเชื้อราได้ที่แล้วเชื้อราเดินแบบนั่นแหละ เนี่ย เราจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก
ครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากได้น้ำหมักก็ติดต่อเข้ามา เพื่อนผ่าน StandAlone หรือว่าผ่าน Facebook ของพี่หนูทองแล้วก็ พี่วันได้เลยนะ เพื่อนครับ พอดีผมอุดหนุน สวนของ พี่หนูทองกับ พี่วันนะอันนี้อุดหนุนไป2 กิโลเดี๋ยวเอาไปฝาก พี่น้องเอาไปแจกพี่น้องนะครับ กินเองไม่หมดแต่ผมชอบกินฝรั่งมากนะ แกมีตาชั่งนะจะลองชั่งดูว่า3 ลูกเนี่ยมันได้กี่กิโล ลูกหนึ่ง3 ขีด 7 ขีด 3 ลูก1 กิโลพอดีเลยเพื่อนๆตอนนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย1 กิโลพอดีเลยนะ เดี๋ยว จะอินเสิร์ตภาพให้เพื่อนๆดูนะที่ผมชั่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะนั่งกินเลยผมชอบกินมากฝรั่งสดๆเนี่ยนะ ผมไม่ชอบกินลูกสุกเท่าไหร่ฝรั่ง เลยให้พี่เขาเลือกมาประมาณแบบกรอบๆนิดนึง นั่งกิน เป็นคนที่ชอบมากเจอฝรั่งไม่ได้ ที่ตลาดที่อะไรเนี่ยต้องแวะซื้อตลอดเลยนะ อุดหนุนกันตลอด แล้วก็โลถูกมากนะ ที่พี่วันกับพี่หนูทองขาย ยังไงก็ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะสั่งออนไลน์นะก็ติดต่อผ่าน StandAlone นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินรับออเดอร์แล้วก็จะส่งให้นะครับ รีบสั่งออเดอร์เข้ามาเลยช่วงนี้ของกำลังมีนะกำลังมี ช่วงฝนช่วงนี้ มีของเยอะนะครับ ราคาก็ ราคาคนไทยฮะ ถูกๆไม่ถึง1 ดอลลาร์นะต่อกิโลถูกๆนะครับ บวกค่าจะส่งค่ากล่องอีกนิดหน่อย ซื้อไปที5 กิโล10 กิโลก็คุ้มนะครับ ใครที่อยู่ในเมือง สั่งไป10 กิโลแบ่งญาติพี่น้องทานครับ5 คน 10 คนก็แป๊บเดียวก็หมดนะครับเพราะของพวกนี้มันก็เก็บได้ไม่นานอยู่แล้วเพื่อนกินสดๆนะผลไม้จะได้อร่อย เดี๋ยวจะ เฉาะทานให้ดูด้วยนะครับ ผมอดใจไม่ไหว นี่นะ เดี๋ยวจะ กินเลยนะครับ1 ลูก นั่งกินตรงนี้แหละ ผมก็ไม่ต้องล้างเลย นะ เสื้อเช็ดๆนิดนึง เฉาะกินเดี๋ยวลองดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็อุปกรณ์ของเขาหมดเลยนะอันนี้ก็นั่งหน้าบ้านเขาอยู่ พี่น้องโคกเจริญก็ ตอนเย็น เจอกับพี่เขาได้นะ ที่ตลาด กรอบอร่อย คือผมเป็นคนที่กินผลไม้ผมจะไม่จิ้มเกลือไม่จิ้มน้ำตาลไม่อะไรเลยนะ ตั้งแต่ สมัยอยู่ในเมืองละอยู่ที่กรุงเทพเวลาซื้อผลไม้ผมก็จะไม่เขาแถมมาให้ผมก็จะไม่จิ้มอ่ะ ถือว่า ความอร่อยของผลไม้เนี่ย เราต้องกินสดๆเลยมันจะได้รสชาติ แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน น้ำตาลเราก็ไม่ได้รับมากไป อันนี้ลูกนี้ไม่มีความเปรี้ยวเลย ออกหวาน นะครับ อร่อย นะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลย ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจ ตอนนี้นะ อยากสั่งฝรั่งกิมจู ฝากด้วยครับติดต่อเข้ามา ผ่านเพจ Facebook StandAlone นะครับแล้วก็ Line แอดนะครับ StandAlone ส่วน Line แอดก็สามารถสแกน QR Code ได้เลยนะเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับ สวนเกษตรของ พี่วันแล้วก็พี่หนูทองนะครับเขายังไม่ได้ตั้งชื่อสวนเลยนะ ผมมาหาเขาเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อสวนว่าอะไรคือเป็นเกษตรกรที่ลงมือทำและทำประสบความสำเร็จแล้วจริงๆแต่ยังขาดในเรื่องของการตลาดเนาะ บ้านเราเนี่ยปลูก300ต้นเนี่ยมัน เรียกว่าเลี้ยงคนได้ทั้งอำเภอ ขนาดนี้ก็ยัง ขายไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆที่ อยู่ต่างพื้นที่เนาะอยู่ในเมืองคนที่อยู่ในเมืองที่ อาจจะไม่สะดวกออกไปที่ตลาดก็สั่งเราได้เลยนะยังไงก็ฝากด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ